ความงามย่อมถดถอยอมราปาลี ไม่มีอะไร ยั่งยืนในชีวิต มันมีแต่จะเพิ่ม ความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้น วัตถุ อาจจะไม่มีคุณค่า แต่การยึดติดความงามนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เกาะกุมเราไว้ มันจะเพิ่มอัตตาของเจ้า หล่อเลี้ยงอัตตา แต่มันไม่ยั่งยืน เมื่อทำสมาธิ เจ้าจะพบว่า เจ้ายึดติด กับสิ่งที่เสื่อมสลายได้ แล้วความทุกข์ของเจ้า จะค่อยๆหายไปทีละน้อย แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุข ที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย หรือถูกพรากด้วยอายุ ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้า เหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ ก้อนเมฆ สายลม หรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วง และป่าไผ่ที่น่าหลงไหล ทุกอย่างล้วนสวยงาม แต่ว่าไม่มี ความงามใดที่ ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรี หากชายใดหลงไหลความงามนั้น เขาย่อม จะต้องออกนอกลู่นอกทาง หากเจ้า ลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้า ได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่ สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก มันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีก
งั้น ความงามคืออะไร
ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่ มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา ต่อไปพวกเขาจะไม่บูชา ความถูกต้อง แต่จะบูชาบุคคล ความถูกต้องถูกทำลายลงแล้ว ผู้คนจะบูชาแต่ปาฏิหาริย์ ดังนั้น หากมีพระรูปใดก็ตาม แสดงปาฏิหาริย์ใดๆอีก ถือว่าไม่ใช่สาวกของ จะวิจารณ์ข้า เยาะเย้ยข้า ว่าร้ายข้า ถากถางข้า หรือจะอะไรก็ตาม แต่ว่าข้าไม่รู้สึกโกรธเลย ทำไมเจ้าต้องโกรธด้วยล่ะ เราต้องนำพวกเขาสู่ความจริงอันนิรันดร์ แต่ถ้าเหล่าภิกษุเอาแต่แสดงปาฏิหาริย์กันเช่นนี้ พวกเขาก็จะออกนอกเส้นทางพ่อ ข้าไม่ใช่เจ้าชายแล้ว ข้าเป็นพระ และข้าไม่ได้มาลำพัง ข้ามีเหล่าพระสงฆ์มาพร้อมกับข้าด้วย และข้าต้องขอทานเองเหมือนกับพระสงฆ์ทุกรูป
แต่วันนี้มันไม่ใช่ธรรมเนียมของศากยะ
ท่านอาจพูดถูก แต่สำหรับสงฆ์มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ การขอทานคือการฝึกจิตวิญญาณ มันสอนให้เราถ่อมตนและใจเย็น พระสงฆ์ย่อมไม่แบ่งแยกความรวยหรือจน ทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะจน หรือว่ารวย เพราะว่าทุกคนล้วนมีความสามารถที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุด เมื่อได้รับความรู้และหนทางการไถ่บาป เราไม่ได้ลดค่าตัวเองด้วยการขอทาน แต่ว่าคนที่ให้ทาน ความสามารถของเขาและจิตวิญญาณเขาจะสูงขึ้น นี่น่ะเป็นแค่การฝึกขั้นกลางเท่านั้น ไม่เพียงแต่ข้าที่จะเชื่อเช่นนั้นได้ แต่ทุกคนก็ทำได้เช่นกัน
แต่คนก็จะคิดว่าเจ้าเป็นขอทานนะสิ
มีความแตกต่างมหาศาล คนที่เป็นขอทานพยายามหลีกหนีจากหน้าที่ของตัว
หมายความว่าเจ้าและพระสงฆ์รวบรวมความเข้มแข็ง และเปิดประตูสู่การไถ่บาปให้แก่ทุกคน
ใช่แล้วท่านพ่อ การขอทานของสงฆ์ได้ทำลายอัตตาที่เราต่างยึดมั่นถือมั่นไว้ และอีกเช่นกัน สำหรับผู้ให้ การให้ทานมันคือทางที่จะหยุดการกระทำบาป